แต่มึงก็ยังไปซื้อฮอยลุนอีกเจ็ดสิบล้านรวม add-on อะไรนี่อีกเออเอากับมันและสุดท้ายที่เบนนี่บอกเนี่ย
อืม เออเนี่ยนะ
สื่อมันทิ้งทวนไปว่าเอ้ยทิ้งติ่งไว้ตอนท้ายว่า
ฮะ
จอห์นเมอร์เทอร์
อ่าเห็นไหม
พอเป็นจอห์นเมอร์เทอร์ปุ๊บผมบอกโอ้ยกูไม่กูไม่ได้ตื่นเต้นหรือว่าแปลกใจอะไรเลยเพราะว่าไอ้นี่มันเด็กซื้อโอเลี้ยงเด็กซื้อกาแฟ ไอ้เชี่ยมึงอุปโลกขึ้นมาเป็น ดี โอ เอฟ มันผมก็เล่าให้ฟังตั้งนานแล้วว่ามันเนี่ยมาพร้อมเดวิดมอย
อ่า
no name ไม่มีอะไรก็เหมือน ติดสอยห้อยตามมา
อืม
มอยไปมันยังอยู่เลย
อืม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 
สื่ออังกฤษเนี่ยเขาก็บอกว่าไอเนี่ย มันเป็นทอสอของเอ็ดวูดเวิร์ด
ครับ
เรียกว่า
สสส
โคล่าไหมครับ
อืม
กาแฟไหมครับ หรือจะเอาอะไรครับ มันถึงขึ้นมาไงพี่
<laughs> เออ
พอมันขึ้นมาก็ก็เนี่ยอย่างที่เห็นแหละมันจะรู้เรื่องไหมล่ะ
อืมเนี่ย
เลือกดูฟุตนักฟุตบอลหรืออะไรเนี่ยมันไม่รู้
อืมเอา
มันเอาคนในบ้านมา
เอาพวกเราไปดีกว่านะ
เออแม่
กูอยู่ไกลๆกูยังดูออกกว่าพวกมึงเลย
แม่ง
ที่บ่ายแม่งเอาเด็กซื้อโอเลี้ยงมามาเป็นคนตัดสินว่าเอ๊ะอย่าไปซื้อเลยไอ้แฮร์รี่เคนมันแพง
อันอันนี้ไม่ใช่ว่าผมมามาด้อยค่าจอห์นเมอร์เทอร์นะสื่ออังกฤษเขาเป็นคนเขียนมาเองแล้วผมไปอ่านนู่นนี่อะไรโอ้โหเจ้าแม่งเศร้าเลยนะ
เออ เออ ครับ เออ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  ก็เนี่ยแหละเขาเรียกว่ามันพังทั้งระบบจริงๆนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องในสนามเรื่องของผู้จัดการทีมมันเป็นการเนี่ยการการวิสัยทัศน์ในการ ตัดสินเลือกตัวผู้เล่น
ครับ